รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทริปใหม่จากรายการส่องโลกสัปดาห์นี้ เรายังอยู่กันที่ภูลังกา อุทยานแห่งชาติที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในขณะนี้ อุทยานแห่งชาติเป็นพื้นที่ซึ่งภาครัฐมองเห็นว่ามีความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ จึงได้มีการกำหนดขอบเขตทำการคุ้มครองหรือสงวนไว้ให้คงอยู่ในสภาพเดิม เพื่อประโยชน์ในการรักษาสมดุลตามธรรมชาติ ไม่ให้ถูกทำลายหรือเปลี่ยนแปลงสภาพจนผิดเพี้ยนไป แต่การประกาศอุทยานแห่งชาติใดๆขึ้นมา จุดประสงค์นั้นก็ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการรักษาพื้นที่ป่าหรือใช้เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ทางธรรมชาติวิทยาเท่านั้น แต่ยังได้อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาใช้ประโยชน์ โดยเฉพาะในฐานะของสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ อุทยานแห่งชาติทุกแห่ง จึงได้จัดพื้นที่บางส่วนเพื่อเน้นสำหรับการท่องเที่ยว โดยอาจต้องมีการตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อควบคุมผลกระทบจากการท่องเที่ยวของคนจำนวนมาก เพราะอย่าลืมว่า จุดประสงค์หลักของอุทยานแห่งชาติคือการเก็บรักษาพื้นที่ธรรมชาติ ดังนั้นการเข้ามาของนักท่องเที่ยวจึงควรสร้างผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมให้น้อยที่สุด ซึ่งการปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด นอกจากไม่เป็นการรบกวนธรรมชาติ ยังเพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเองด้วย สำหรับอุทยานแห่งชาติภูลังกา ได้กำหนดเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติไว้หลายเส้นด้วยกัน เส้นที่เป็นที่นิยมก็เช่น สายน้ำตกตาดโพถ้ำยา กับสายน้ำตกตาดโพผางอย ทั้งสองเส้นเป็นการเดินเที่ยวในระยะสั้นๆไม่เกิน2 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง แต่หากใครอยากพักค้างก็อาจเลือกเส้นทางที่3คือสายน้ำตกตาดโพเจดีย์กองข้าวสีบุญเนา ซึ่งจะมีเวลาให้นอนค้างบนเขากัน1 คืน เส้นทางทั้งหมดที่กล่าวถึงคือเส้นทางศึกษาธรรมชาติซึ่งเป็นที่รู้จักกันมาหลายปี แต่ในช่วงไม่กี่เดือนมานี้ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเพิ่งถูกค้นพบใหม่ จนทำให้ชื่อของภูลังกา กลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ นั่นคือถ้ำนาคา สถานที่อันน่าอัศจรรย์จากธรรมชาติซึ่งถูกนำมาเชื่อมโยงกับความเชื่อเก่าก่อนอย่างลงตัว และถ้ำนาคาก็คือจุดหมายของทีมงานส่องโลกในทริปนี้ โปรดติดตามชมในช่วงต่อไปของรายการครับ สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด พญานาคหรือนาคเป็นสัตว์ในตำนาน ที่คนไทยยกย่องให้เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิพลทั้งในคติทางศาสนาและความเชื่อพื้นถิ่นดั้งเดิมมาแต่โบราณ โดยมีการแสดงออกผ่านทางศิลปะวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมและประเพณี ในทางพระพุทธศาสนา นาคอยู่ในฐานะผู้คอยทำนุบำรุงศาสนาให้ยั่งยืนเจริญรุ่งเรือง โดยจะพบสัญลักษณ์ของนาคในส่วนประกอบสำคัญของสถาปัตยกรรมในวัดวาอาราม รวมถึงพระพุทธรูปปางนาคปรก ในขณะที่ทางความเชื่อได้เปรียบนาคเป็นตัวแทนหรือสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความอุดมสมบูรณ์ เป็นสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ดลบันดาลให้เกิดแหล่งน้ำทั้งห้วยหนอง บึง แม่น้ำ รวมถึงภูเขา เขาหินทรายลูกใหญ่ของอุทยานแห่งชาติภูลังกา ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ถูกกล่าวถึงในเรื่องความเชื่อของพญานาคและเมืองบาดาล จนเมื่อมีการค้นพบถ้ำนาคา ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของถ้ำและผนังหิน ที่มีลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่นอนขดตัวอยู่ เรื่องราวของตำนานพญานาคบนภูลังกา ก็ถูกเล่าขานขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่ข่าวการค้นพบและภาพอัศจรรย์ของถ้ำนาคาถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้ถ้ำนาคาถูกจับจ้องในฐานะแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในภาคอีสาน มีผู้คนสนใจต้องการเดินทางมาเที่ยวชมเป็นจำนวนมาก แต่เส้นทางขึ้นไปชมถ้ำนาคา ก็ไม่สู้จะสะดวกสบายนัก เพราะเป็นเส้นทางธรรมชาติ แม้จะมีการสร้างบันไดมาอำนวยความสะดวกในช่วงที่สูงชัน แต่โดยรวม คนที่ต้องการขึ้นไปชมถ้ำ ก็ควรมีความพร้อมทางร่างกายอยู่พอสมควร
ทางลาดยาง
จับเชือกยาวๆครับ โน้มตัวไปข้างหน้า
ถ้ำนาคาเป็นถ้ำขนาดเล็กที่ไม่มีหลังคา ในลักษณะเป็นช่องหินแคบตัดกัน โดยมีลักษณะอันโดดเด่นคือ พื้นผิวของผนังหินที่ถูกกัดกร่อน จนเกิดเป็นรอยแตกรูปตารางอย่างค่อนข้างเป็นระเบียบ คล้ายเกล็ดของสัตว์ประเภทงู การเกิดร่องหินในลักษณะนี้ เมื่ออยู่บนผิวผนังหินที่มีความโค้งมน ติดต่อกันเป็นแนวยาว ก็ทำให้ผู้พบเห็นสามารถจินตนาการเป็นภาพของงูหินยักษ์ที่นอนพาดอยู่กลางป่า หรือบางคนอาจมองไปถึงภาพของพญานาคที่สถิตอยู่อย่างนิรันดร์ สิ่งนี้ได้ถูกนำไปผูกโยงกับตำนานเก่าแก่ของภูลังกา เรื่องปู่อือลือ ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย์ เมื่อพระราชาอือลือ เจ้าผู้ครองเมืองรัตภานคร ได้ขัดขวางความรักระหว่างหลานชายกับพระธิดาของพญานาค จนเกิดข้อพิพาทกับพญานาคราช ทำให้พญานาคราชยกไพร่พลมาถล่มเมืองจนล่มสลาย ผู้คนในเมืองล้มตายกันหมด เหลือเพียงราชาอือลือ ที่ถูกสาปให้เป็นนาคเฝ้าอยู่บนภูลังกา เพื่อรอวันให้มีเมืองใหม่เกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้
พอดีตอนเช้าท่านบอก มาเลย8 นาฬิกา รถเดินทางออกมา จอด
วกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามชมกันต่อไปว่า ในทางธรณีวิทยา ความอัศจรรย์ของถ้ำนาคาเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน